ผงวิเศษ ห้า ประการ ถือเป็นหัวใจและแก่นแท้ทางพุทธคุณของพระสมเด็จ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พระสมเด็จโดดเด่นและเป็นที่ต้องการอย่างสูง ความสำคัญของผงวิเศษ ห้า ประการในพระสมเด็จ หนึ่ง ที่มาและกระบวนการสร้าง ผงวิเศษทั้งห้านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผงดินทั่วไป แต่เป็นผงที่เกิดจากกรรมวิธีอันศักดิ์สิทธิ์และพิถีพิถันของสมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี ด้วยการเขียนอักขระเลขยันต์ลงบนกระดานชนวนด้วยดินสอพอง แล้วลบผงนั้นไปเรื่อยๆ ตามคาถาอาคมที่กำหนด ผงที่ได้จากการลบแต่ละครั้งก็จะมีพุทธคุณแตกต่างกันไปตามชื่อของผงนั้นๆ ผงปถมัง มีพุทธคุณทางด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด มหาอุด ผงอิทธิเจ มีพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยม เสน่ห์ โชคลาภ และการทำมาค้าขาย ผงมหาราช มีพุทธคุณทางด้านอำนาจ บารมี ตบะ เดชะ คุ้มครองป้องกันภัย และความเป็นสิริมงคล ผงพุทธคุณ มีพุทธคุณครอบจักรวาล ทั้งเมตตา โชคลาภ แคล้วคลาด คงกระพัน ผงตรีนิสิงเห มีพุทธคุณทางด้านการล้างอาถรรพ์ ขับไล่ภูตผีปีศาจ คุ้มครองป้องกันภัย และความเป็นสิริมงคล ผงเหล่านี้จะถูกนำมาผสมรวมกันในอัตราส่วนที่เหมาะสม เพื่อให้เกิดพุทธคุณที่ครบถ้วน ครอบคลุมในองค์พระสมเด็จแต่ละองค์ ความสำคัญของผงวิเศษ ห้า ประการในพระสมเด็จ สอง จุดสังเกตในเนื้อพระ อย่างที่คุณได้กล่าวไว้ ผงวิเศษเหล่านี้จะปรากฏให้เห็นในเนื้อพระสมเด็จแท้ เมื่อส่องดูด้วยกล้องขยาย โดยมีลักษณะดังนี้ ลักษณะเป็นจุดเล็กๆ หรือเม็ดเล็กๆ อาจมีขนาดไม่เท่ากัน เนื่องจากเป็นมวลสารที่เกิดจากการลบและรวบรวม สีสันหลากหลาย ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นสี ขาวขุ่น คล้ายแป้งหรือปูนที่ละเอียดกว่าเนื้อปูนหลัก สีเทา หรือสีน้ำตาลอ่อน บางครั้งอาจเห็นเป็นสีคล้ำกว่าเนื้อพระโดยรวมเล็กน้อย เป็นเส้นสายเล็กๆ แทรกอยู่ ในบางองค์อาจเห็นผงเหล่านี้เป็นลักษณะคล้ายเส้นใยเล็กๆ หรือเส้นสายที่แทรกตัวอยู่ในเนื้อพระอย่างเป็นธรรมชาติ ความหนึบนุ่ม ไม่แข็งกระด้าง นี่คือจุดสำคัญ ผงวิเศษเหล่านี้จะมีความกลมกลืนไปกับเนื้อพระ ไม่ได้ดูแข็งกระด้าง หรือเป็นเม็ดกรวดที่แทรกตัวอยู่อย่างโดดเดี่ยว เมื่อส่องดูจะเห็นความฉ่ำความซึ้งในตัวผงนั้นๆ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อพระที่สุกได้ที่แล้ว สาม ความเป็นธรรมชาติ การปรากฏของผงวิเศษในเนื้อพระสมเด็จแท้ จะเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ได้กระจุกตัวเป็นก้อนใหญ่ ๆ หรือถูกโรยลงไปอย่างไม่เป็นระเบียบ แต่จะผสมผสานกลมกลืนไปกับเนื้อปูนเปลือกหอย และมวลสารอื่น ๆ การพิจารณาผงวิเศษ ห้า ประการนี้ จึงเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญ ในการแยกแยะพระสมเด็จแท้จากพระปลอมครับ เพราะพระปลอมมักจะทำผงปลอมให้ปรากฏในเนื้อพระ แต่จะขาดความเป็นธรรมชาติ ความเก่า และความหนึบนุ่มที่แท้จริงของผงวิเศษ